บางวันก็โดนเขาดูถูกแล้วก็เหยียดหยามแต่ผมบอกคุณนะผมไม่เคยสนใจคำพูดของคนกระจอกเหล่านี้เลยถ้าผมสนใจผมตายหาไปนานแล้วถึงแม้คุณจะจนแค่ไหนคุณอย่าพูดจนติดปากว่าไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงินเพราะไม่มีใครต้องการคบกับคนที่แม่งเจอทุกครั้งแม่งมีแต่ปัญหา สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับรวดเร็วทันใจจริงๆเลยสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่21แล้วครับ21ครับแล้วก็เป็นวันศุกร์ที่11ธันวาคม2563จะครึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็เป็นปีที่ทรหดอดทนจริงๆแต่ก็ช่างนะครับจะยังไงก็ตามชีวิตก็ยังคงต้องก้าวต่อไป วันนี้เรามาพูดถึง EP 21ว่าเราจะพูดอะไรกันดีคุณครับ ถ้าเราจะพูดถึงแรงบันดาลใจเนี่ยมันก็จะมีแต่เรื่องการว่าจะต้องทำยังไงให้ประสบผลสำเร็จนะครับกระตุ้นยังไงไม่ให้ตัวเราเองนั้นอ่อนแออ่อนล้าลงไปนะครับนี่คือการสร้างแรงบันดาลใจ ทีนี้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะครับแรงบันดาลใจก็จะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมก็มีหลายอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับก็ผมอยากจะบอกว่า EP 21เนี่ยเราจะพูดถึงความสำเร็จแน่นอนละ ความสำเร็จเนี่ยนะครับไม่เคยโน้มตัวลงมาหาเราเลย มันไม่ใจร้ายนะครับเพราะมันไม่เคยโน้มตัวมาหาใครหรอกถ้ามันง่ายอย่างเงี้ยทุกคนก็สำเร็จหมดดิ ความสำเร็จไม่เคยโน้มตัวลงมาในเวลาเดียวกันคุณอยากจะสำเร็จคุณต้องเขย่งตัวขึ้นเขย่งเท้าขึ้นเพื่อไปคว้ามันมาให้ได้อันนั้นเนี่ยเรียกว่าความสำเร็จจากความภาคภูมิใจนะครับไม่มีใครทำให้คุณคุณทำด้วยมือของคุณเอง เพื่อนไหมครับสติปัญญาเนี่ยนะครับมันเหมือนส่วนสูงนะ ถ้าคุณไม่กระตุ้นมันก็จะไม่กระเตื้อง เหมือนกันฮะร่างกายเราตอนที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยถ้าคุณไม่ออกกำลังกายคุณไม่ทานดีๆ คุณไม่ทานนมไม่เอ็กซ์ไซส์เนี่ยร่างกายมันก็จะไม่เติบโตเพราะนั่นเหมือนกันครับสติปัญญามันเหมือนส่วนสูงคุณต้องกระตุ้นเพื่อมันจะได้กระเตื้องขึ้นมา ในเวลาเดียวกันคุณครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยพอเติบโตขึ้นมาก็ชีวิตต้องแข็งแรงนะครับเอาว่าส่วนใหญ่ก็แล้วกันอาจจะมีส่วนน้อยที่ว่าไม่แข็งแรงตั้งแต่เด็กๆชีวิตที่แข็งแรงเนี่ยครับมันจะต้องมีคำว่ากระตือรือร้น ทะเยอทะยานดิ้นรน ทุ่มเทฟันฝ่า เนี่ยก็เรียกชีวิตของคนที่แข็งแรง เปรียบชีวิตของคนแรงแรงมันเปรียบเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับซึ่งขอนไม้ต้นนี้มันแข็งแรงมาก มันจะไม่ผุฉันใด เช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณก้าวไม่ทันโลกใบนี้คุณจะกลายเป็นท่อนไม้ผุผุก้อนหนึ่งฉันนั้น เพราะฉะนั้นคุณเราไม่เอาพื้นที่ของโลกใบนี้ที่ให้เราเขาให้เรามายืนอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราหายใจที่เปล่าๆด้วยการทำเรื่องสัพเพเหระที่มันไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตนะครับตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง เพราะนั้นสำคัญที่สุดถ้าทำให้ชีวิตเราประสบผลสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมาจากการฝึกฝนเลย ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งเลยไม่มีใครเกิดมาเริ่มต้นด้วยการยอดเยี่ยมเลยทุกคนต้องมีการฝึกฝนเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่เคยคิดว่าวันนี้ผมจะมานั่งพูด EP ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาทำธุรกิจซูเลียนผมไม่คิดว่าผมจะมาเป็นประธานผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาเป็น ผู้ที่พูดสร้างแรงบันดาลใจ นะครับทุกอย่างมันจะเกิดการฝึกฝนนะครับเกิดจากประสบการณ์นะครับถ้ามันไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วชีวิตมันจะมีประสบการณ์ได้ยังไง การฝึกฝนเนี่ยนะครับมันเหมือนกับการที่จะทำให้พัฒนาความมุ่งมั่นและก็ความพยายามให้เกิดขึ้น ในเวลาเดียวกันถ้าคุณมีแรงบันดาลใจที่หนักแน่นพอนะผมเน้นคำว่าหนักแน่นพอนะบางคนมีแรงบันดาลใจแต่แวบเดียวมันก็หายไปถ้าคุณมีแรงบันดาลใจที่มันหนักแน่นพอมันเหมือนวิชา ที่คุณเรียนแต่มันไม่มีเกรด วิชาเรียนที่ไม่มีเกรดแต่วิชาเนี้ยมันจะพัฒนา ให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าการเรียนที่มีเกรดวิชาอีกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคุณครับถ้าคุณฝึกฝนแล้วทำให้ตัวเองพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วทำให้ตัวเองมุ่งมั่นพยายามเนี่ยผมบอกคุณนะครับจะเกรด3เกรด4เกรด2เกรดอะไรเราไม่สนใจทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆผมอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้ชีวิตของคุณเนี่ยครับมันยังหนุ่มยังสาวอยู่นะ คุณต้องไม่อ่อนแอและถ้าคุณยังไม่แก่แล้วก็คุณต้องไม่ขี้บ่นไม่โทษนู่นโทษนี่ ผมบอกว่า หนักนิดเบาหน่อยแล้วก็ต้องอดทนกันไป เพื่อนๆครับถ้าวันนี้คุณรู้ไหมถ้าวันนี้นะคุณรู้จักจังหวะชีวิตนะ ถ้าวันนี้คุณรู้จักจังหวะชีวิตแค่ลมปากเบาๆเนี่ยก็สามารถเป็นทองคำได้ละ เพียงแค่คุณรู้จักจังหวะชีวิตนี่จังหวะชีวิตที่ดีเข้ามาแล้วเนี่ย คุณต้องไม่ปล่อยมันผ่านไป นะครับคุณต้องไม่ปล่อยมันผ่านไปคุณครับโอเควันนี้คุณมีสิทธิ์นะครับที่คุณจะใช้ชีวิตประเภทแบบกินขี้บี้นอนนะครับไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยคุณมีสิทธิ์ครับแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าคุณน่าจะตัดสินใจลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นทำชีวิตใหม่ อย่าจมอยู่กับอะไรนานๆจนมันถอนตัวไม่ขึ้น เพื่อนๆครับ ชีวิตของผมที่ผ่านมาเนี่ยนะในซูเลียนเนี่ย20 กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับบางวันก็ปาดเหงื่อนะ บางวันก็น้ำตา บางวันแม่งท้อชิบหายเลยอะ บางวันแม่งหดหู่จริงๆนะครับบางวันก็สิ้นหวัง บางวันก็โดนเขาด่า บางวันก็โดนเขาดูถูกแล้วก็เหยียดหยาม แต่ผมบอกคุณนะผมไม่เคยสนใจคำพูดของคนกระจอกเหล่านี้เลย ถ้าผมสนใจคำพูดของคนกระจอกพวกนี้นะผมตายหาไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นคุณครับตอนนี้มันถึงเวลาหรือยังมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะลุกขึ้น พัฒนาและสู้ด้วยมือกันเองอย่าอ่อนล้าบางคนบอกผมว่าโควิดครับไม่มีพี่น้องพม่าไม่มีพี่น้องกัมพูชามาช่วยซื้อเลยผมร้องห่มร้องไห้ผมอะไรอ่ะคุณคนไทยมีอีกตั้งหลายสิบล้านคน คุณไปไหนคุณอยู่ไหนคุณทำอะไร ใช่ไหมทำไมคุณอ่อนแอได้ขนาดนี้เพื่อนๆครับผมอยากจะบอกคุณนะ ผมไม่เคยฝันถึงความสำเร็จ แต่ผมลงมือทำ ผมไม่เคยฝันถึงความสำเร็จแต่ผมลงมือทำผมไม่ทรยศความฝันของผมด้วยการนั่งนิ่งอยู่เฉยๆคุณครับบางคนนะมันไม่มีอะไรพร้อมในชีวิตเลย แต่มันสู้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  แต่บางคนแม่งพร้อมทุกอย่างในชีวิตแต่แม่งไม่คิดจะสู้เลยบางคนมีเอเจนซี่บางคนมีบ้านบางคนมีรถเบนซ์บางคนมีครอบครัวบางคนมีเงินแต่มันไม่คิดจะสู้เลย นะฮะมันบอกว่ามันอ่อนแล้วมันไม่ไหวแล้วตายเลยคุณตายพอดีถ้าอย่างนี้ คุณจงจำไว้เลยนะครับไม่มีสิ่งดีๆอะไรที่เกิดขึ้นจากการทำเรื่องที่ไร้สาระ คุณย่อมต้องรู้เองเดียวว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องไร้สาระของชีวิตอะไรที่มันมีสาระคุณวันนี้คุณยังไม่แก่นะคุณ30 40วันนี้คุณไม่คิดจะทำแล้วคุณจะทำตอนไหน คุณครับวันนี้ผมจะ60แล้วนะผมยังไม่เคยคิดว่าผมจะหยุดทำเลย นะฮะเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีค่าและตัวเราเองต้องทำตัวให้มีค่าถ้าเราทำตัวไม่มีค่าแล้วใครจะมาเห็นค่าเราก็ตัวเองยังไม่เห็นค่าคุณเลย เพราะฉะนั้นคุณครับเรื่องค่าของความชีวิตก็สำคัญมากคุณว่า หลายๆคนไม่เคยให้ความสำคัญของ1นาที แต่ ถึงวันหนึ่ง ที่คุณมี1นาทีสุดท้ายของชีวิตคุณจึงรู้ว่ามันสำคัญเหลือเกิน เพราะฉะนั้นคุณครับท้อให้น้อยลง มีหวังให้มากขึ้น ทานให้น้อยลงเคี้ยวให้นานขึ้น เกลียดให้น้อยลง รักให้มากขึ้น นะครับคิดลบให้น้อยลงคิดบวกให้มากขึ้น สิ้นหวังให้น้อยลงมีความหวังให้มากขึ้น นะครับอ่อนระทวยให้น้อยลงกระตือรือร้นและเข้มแข็งให้มากขึ้น คุณจงทำทุกอย่างให้ตรงกันข้ามเราเป็นมนุษย์นะคุณเรารู้ว่าอะไรมันสมควรทำอะไรไม่สมควรทำรู้แต่บางทีเนี่ยคุณแพ้ใจตัวเองเพราะฉะนั้นคุณครับ โลกใบนี้วัดกันตรงที่ว่าแค่ความแตกต่างนิดเดียวนะถ้าเกิดคุณเนี่ยนะครับคุณไม่สามารถสู้กับความแตกต่างเล็กๆน้อยๆได้เนี่ยนะคุณแพ้เลยนะครับแล้วผมบอกคุณนะเกมของชีวิตนะถ้าคุณแพ้คุณจะถูกดันถอยหลังไป เกมของชีวิตถ้าคุณแพ้เมื่อไหร่แล้วคุณท้อเมื่อไหร่แล้วก็คุณจะโดนดันถอยหลังไปเรื่อยๆเลยแล้วคุณจะกลายเป็นคนตกโลกไปเลยบางคนแม่งฟื้นไม่ได้เลยครับฟื้นไม่ได้จริงๆแต่จริงๆพร้อมทุกอย่างไหมพร้อมทุกอย่างเลย แต่มันไม่คิดจะสู้แต่คนที่แม่งไม่มีอะไรพร้อมเลยแม่งคิดจะสู้ทุกวินาทีเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับเขาบอกว่า สิ่งหนึ่งที่คนโง่ มักจะทำเมื่อเขาสูญเสีย คือการโทษคนอื่น สิ่งหนึ่งซึ่งคนโง่ มักจะโทษตอนที่มันสูญเสียก็คือการโทษคนอื่นเพราะฉะนั้นคุณครับคุณจะโทษใคร ผมบอกคุณนะคือผมไม่เคยโทษตัวเองผมไม่เคยโทษคนรอบข้างผมไม่เคยผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือบทเรียนอ่ะนี่คือประสบการณ์อ่ะเราไม่โทษใช่ไหมฮะ ถ้ากูไม่เจอมึงกูคงไม่เป็นแบบนี้ถ้ามึงไม่ทำแบบนั้นก็ไม่แบบไม่เอาคุณยังจำไว้เลยนะโลกใบนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ คำว่าบังเอิญไม่มีจริงในโลกใบนี้ ทุกอย่างถูกกำหนดแล้วด้วยการกระทำและคำพูดและความคิดของเราเองต่างหาก เพื่อนๆครับ โลกใบนี้มันจะเป็นยังไงมันจะน่าอยู่ขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับทุกๆวันที่คุณเจอคนนะคุณเจอคนงี่เง่าโลกใบนี้ของคุณวันนี้แม่งเน่าเฟะเลย ถ้าวันนี้คุณเจอคนน่ารักนะโลกใบนี้คุณสดใสไปหมดเลยเพราะนั้นคุณฮะคุณเป็นคนแบบไหนคุณจะเจอคนแบบนั้นคุณเป็นคนงี่เง่าคุณก็จะเจอแต่คนงี่เง่าคุณเป็นคนหยวนคุณก็เจอแต่คนหยวนคุณเป็นคนยอมคุณก็เจอแต่คนยอมคุณเป็นคนดีคุณจะเจอแต่คนดีเพราะนั้นคุณเป็นคนแบบไหนคุณจะเจอคนแบบนั้นในแต่ละวันแล้วโลกของคุณจะน่าอยู่แบบไหนหรือไม่น่าอยู่แบบไหนก็ขึ้นอยู่แต่ละวันที่คุณเจอคนอีกเหมือนกัน ผมอยากจะฝากไว้สัก 3-4 ข้อนะครับอันที่หนึ่งเขาบอกว่า ถึงแม้คุณจะทำงานหนักแค่ไหนอ่ะคุณก็อย่าปรักปรำคนอื่น นะครับคุณจะต้องทำงานหนักขนาดไหนคุณก็อย่าปรักปรำคนอื่นนะคุณรู้ไหมไม่มีใครสักคนในโลกใบนี้อยากจะทำงานแทนใครหรอก และการที่ใครทำงานแทนคุณอ่ะเขาก็ต้องมีเงื่อนไขในการต่อรองเหมือนกันผมก็ไม่อยากจะทำงานแทนใครนะเราจะไปยุ่งเรื่องหน้าที่ของคนอื่นเขาทำไมนะแต่คนที่เข้ามาช่วยคุณเขาแสดงว่าเขาก็ต้องมีเงื่อนไขหรือว่าข้อต่อรองอะไรในชีวิตของคุณเพราะนั้นอย่ามัวแต่นั่งปักปั๊มว่าเราต้องทำงานหนักอยู่คนเดียว นะคุณคิดบวกนะทำงานหนักก็ดีอย่างน้อยสุดเนี่ยเราได้ออกกำลังกายไปด้วยเรามีความคิดด้วยเรามีประสบการณ์ด้วยเรามีบทเรียนเรื่องใหม่ๆด้วยเรามีความรู้เพิ่มเติมด้วยถ้าคุณคิดบวกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคุณคิดลบแม่งกูเหนื่อยจะตายหาให้กูทำอยู่นั่นแหละนะมันก็จบอยู่การความคิดนั่นเอง อันที่สองบอกว่า ถึงแม้คุณจะจนแค่ไหนถึงแม้คุณจะจนแค่ไหน คุณอย่าพูดจนติดปากว่าไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงิน เพราะอะไรคุณรู้ไหมเพราะไม่มีใคร ต้องการคบกับคนที่แม่งเจอทุกครั้งแม่งมีแต่ปัญหาผมถามคุณหน่อยวันนี้ถ้าคุณมีเพื่อนอ่ะพอเจอนัดเจอกันนั่งลงไปปุ๊บแม่งก็นะ เหนื่อยชิบหายจนชิบหายไม่พอกินไม่พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเช่าค่านู่นค่านี่ค่าจิปาถะค่าเทอมลูกค่าแม่ แล้วเพื่อนคนไหนอยากจะคบคุณ ใช่ไหมฮะคุณครับ คุณต้องพยายามให้มากกว่านี้ ผลงานของคุณน่ะมันจะมีผลลัพธ์ของคุณมันขึ้นอยู่ผลงานของคุณ นะโลกใบนี้แฟร์เสมอสำหรับทุกๆคนคุณไม่ทำคุณไม่ได้คุณทำคุณได้ที่คุณไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ทำอันที่สามก็บอกว่า จงอย่าคร่ำครวญอยู่กับเรื่องเก่าๆผ่านแล้วก็ให้มันแล้วไป เราแก้ไขเมื่อวานนี้ไม่ได้แต่เราเอาสิ่งนั้นมาปรับปรุงในวันนี้ได้เขาบอกลืมใครก็ลืมได้นะแต่อย่าลืมบทเรียน ลืมใครก็ลืมได้แต่อย่าลืมบทเรียนอันที่สี่นะครับผมอยากจะบอกว่าอย่าให้ความไว้ใจกับใครมากเกินไปจนเราดูโง่ เพราะบางทีเนี่ยนะคุณนะโลกใบนี้ผมไม่รู้ตกลงแล้วโลกใบนี้มันโหดร้ายหรือว่าเราอ่อนแอเอง คุณว่ายังไงฮะ ตกลงโลกใบนี้มันโหดร้ายหรือว่าเราอ่อนแอเอง ผมว่านะถ้าเราอยู่เป็นอะโลกใบนี้น่าอภิรมย์มากๆเลยอยู่ให้เป็นนะครับเพราะฉะนั้น4ข้อนี้ก็อยากจะฝากไว้อยากจะฝาก FC สาวๆของผม นะครับต้องฝาก FC สาวๆของผมทุกๆ EP แน่นอน เพื่อนๆครับ FC สาวๆนะผมอยากจะบอกว่าคุณลองสังเกตดูดีๆนะว่า คุณมีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นหรือรอยยิ้มลดลงตั้งแต่คนคนนั้นก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณถ้าคนคนนั้นมาเติมเต็มให้ชีวิตคุณเนี่ยชีวิตของคุณจะมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสดใสมีแต่ความคิดไบรท์มีแต่เรื่องสร้างสรรค์มีแต่เรื่องดีๆนะครับมีแต่ความสุขมีแต่อ้อมกอด คุณลองสังเกตด้วยตัวเองถ้ารอยยิ้มคุณลดหายลงไปนะครับแล้วมีแต่น้ำตาอย่างนี้มันไม่เรียกว่าความรักนะครับถ้าคนคนนั้นก้าวเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณครับใครจะก้าวเข้ามาในชีวิตของเรามันต้องทำให้ชีวิตเราเนี่ยฟูฟ่องและมีความสุขมันไม่ใช่เพพัง นะและผมอยากบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามความรักมันจบลง เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักมันจบลงผมอยากจะบอกว่าคนที่พรุ่งนี้จะต้องดีกว่าในวันนี้คือตัวของคุณเอง อย่าปล่อยให้เราต้องทรุดโทรมเพราะว่าคนคนหนึ่งก็ไม่ต้องการเรานะครับอันนี้ก็คือฝากเอาไว้ให้คิดเท่านั้นเองนะครับชีวิตก็แค่นี้แหละคุณนะครับ happy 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 นะครับแล้วก็อยากจะฝากว่านี่ก็คือ อีกลายหนึ่งครับ ของ 24 ปีซูเลียนนะครับวันนี้มาในชุดสีขาวครับแล้วก็ลายเพราะนั้นผมจะทำเป็นลายแต่ละเสื้อแต่ละแบบถุงผ้าในแต่ละลายนะครับเราพบกันแน่นอนในวันเสาร์ที่ 9 มกราคม 2564 เริ่มต้นปีใหม่ฟ้าใสนะครับฟ้าผืนเดิมครับแต่ว่าเรามีความหวังมากขึ้นแต่วันที่8เนี่ยนะครับศุกร์ที่8เราก็จะมีการบวงสรวงนะครับก็จะมีมหาพราหมณ์นะครับมาทำพิธีให้เราแล้วก็พระอาจารย์วราปุญญวโรท่านนิมนต์ท่านมานะครับเพื่อเป็นเมื่อมาเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราทุกๆคนและก็องค์กรของเราอย่าลืมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกจาก24 ปีที่เราจะมารับถุงผ้านี้แล้วเนี่ยครับมันจะมีผูก รางวัลเป็นเบอร์ไว้จับฉลากได้รางวัลที่1เป็นรถยนต์1คันนะครับมูลค่าเกือบ 500,000 บาทนะครับ นะ happy happy ครับเราอยู่ในองค์กรเดียวกันสนุกสนุกเราคิดว่าชีวิตมันมีความหมายกับทุกๆลมหายใจนะครับกับทุกๆช่วงเวลาของเราเพื่อนๆครับผมไม่ได้เป็นโค้ชผมไม่ได้เป็นครูผมไม่ได้เป็นนักพูดแต่ทุกอย่างที่ผมพูดนั้นก็คือเกิดขึ้นจากชีวิต23 ปีของซูเลียที่ผ่านมาซึ่งจะก้าวสู่2โหลในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามขอบคุณแฟนเพจทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม EP นะครับจนถึงวัน21แล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากถ้ารัก ปิยวัฒน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด love นะครับถ้าอยากจะสนับสนุนก็ช่วยกด Subscribe หรือถ้าอยากจะให้ดังไปทั่วโลกก็ช่วยสั่นกระดิ่งติ๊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 งนะครับและพบกันใน EP ครั้งต่อไปจะเป็นเสื้อสีอะไรดูนะครับในสัปดาห์ต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับพบกัน EP ที่22ในสัปดาห์หน้าครับขอบคุณมากครับหลับฝันดีครับ ความสำเร็จ มันจะไม่โน้มตัวลงมาหาเรา หากแต่ว่าเรา จะต้องเขย่งเท้าขึ้นไปหามัน ถ้าเราต้องการมันจริงๆ